สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับฟ้าเนาะ วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ เป็นสไลม์สูตรนี้นะ ไม่รู้ เพิ่งทำเมื่อกี้อะ เราใช้เป็นสูตรผงหอมนะ แต่เราใส่ไปมั่ว คือใส่ไปทั้งน้ำเคมีต่างๆนะคะ ก็มันก็ได้ออกมาเป็น มันอย่างเงี้ย มันคืออะไรสัก มันคือสไลม์สูตรอะไรเอ่ย อันนี้เราไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูนะ เปิดไฟให้เห็นนะ มันนิ่มๆ จืดๆ อะ ดูนะ เดี๋ยวเรา มันนิ่มอะ เสียงฟินอะ นะคะ เสียงจิ้มฟินเวอร์นะคะ มีคนถามมาอยู่นะว่า ตอนนี้ฟ้ารับทำสไลม์ไหม รับค่ะ ตอนนี้รับนะคะ รับแต่ผงหอมนะ รับแต่สูตรผงหอมนะคะ สูตรแฟบตอนนี้ยังไม่ค่อยชำนาญนะคะ ยืดเวอร์ เป่าพัดลมให้ดู พัดลมไม่ถึง ไม่ถึง ดู เสียงบิดแม่งสุดยอดนะคะ นิ่มมากนะคะ เดี๋ยวให้ดู คือมันนิ่มอะ อุ๊ย เราก็ได้ชมตัวอย่างไปแล้วใช่ไหม นี่นะ เป็น อันนี้ฟ้าเพิ่งคิดสูตรได้เมื่อกี้ ไม่มีอะไรทำก็เลยเอาทำสไลม์เล่นนะคะ สูตรอะไรก็ไม่รู้ ขอคิดเป็นสูตร ชื่อสูตร สูตรอะไรดีนะ เป็นสูตรอันนี้ดีกว่านะคะ เป็นสูตรฮาวายแล้วกันนะคะ อันนี้เก็บสไลม์กระปุกเท่านี้นะคะ เต็มกระปุกเลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นของแท้นะ เต็มกระปุกเลยนะ ดูนะคะ กระปุกซื้อมาใหม่นะคะ เต็มนะคะ คือเพื่อนเขาก็สั่งไว้ด้วยไง บ๊ายบาย